เข้ามาพาดได้นะครับ
คาถาบูชาปู่โสม
แต่ทุกท่านก็ได้
เฝ้าทิพย์
ทยอยกันตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นมาไม่เคยขาดสายนะครับเข้าสู่ลานธรรมขององค์พญานาคราชสัมผัสได้กับรถรางรถกลางของวัดดอนใหญ่
อหิ โห
วิ่งรอบวนรอบทั้ง ส่งและกลับขยับเท้าเดินเลินกัน เป็นแถวๆนะครับนั่นก็คือ การได้อำนวยความสะดวกรับส่งท่านผู้แสวงบุญทั้ง
ข้าพเจ้า นาย
พ่อกำพองแก้วช่วยชื่อเล่นชื่อน้องเมือง
ส่งเข้าได้บำเพ็ญบุญแล้วก็ส่งกลับ
นอบน้อมสักการะพ่อปู่สมเฝ้าทรัพย์
นะ ครับยินดีต้อนรับกับท่านผู้มาใหม่กับรถสีแดงนะครับเข้าสู่ประตูบุญ
ด้วยเรืองฤทธิ์ องค์สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ด้วยกายวาจาใจ ด้วยเดชะบารมี
ลานธรรมขององค์พญานาคราชแห่งนี้ยินดีต้อนรับกับทุกท่านเข้าสู่ประตูบุญเข้าสู่ลานบุญนะครับ
ขององค์พ่อปู่สมเฝ้าทรัพย์ ผู้เรืองฤทธิ์นั้นขอให้ข้าพเจ้าจงเป็น ผู้มั่งคั่งร่ำรวยขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีลาภมากโชค
โต๊ะสีเขียวโต๊ะสีน้ำเงินด้านทิศใต้นะครับบูชาดอกไม้ธูปไหว้ธูปเลข
ได้เป็นเศรษฐีในเร็ววันเทินสาธุสาธุสาธุ
เข้าไปสู่ด้านในจะไม่มี
เอาน้องเอาไปถวาย